เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้าบ้านสวยๆท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกอยู่ครับบ้านสวยทำเลดีเลยอยู่อาศัยได้ค้าขายก็เหมาะ ติดถนนสองด้านนะครับเหมาะสำหรับทำโฮมออฟฟิศทำร้านค้าร้านขายของ หรืออยู่อาศัยก็เหมาะนะครับ ไม่ต้องเข้าซอยลึกเดินทางสะดวกแล้วติดถนนสองด้าน ไม่อึดอัดไม่แออัดแน่นอน ด้านหน้ามีไฟถนนให้ด้วยครับไฟส่องสว่างไม่มืดไม่เปลี่ยวครับสว่างไสว ทำเลร้านค้าร้านขายของเลยทีเดียว บ้านหลังใหญ่ครับ มีถึงสี่ห้องนอนเลยสองห้องน้ำหนึ่งห้อง เก็บของด้านนอกครับ มีห้องน้ำด้านนอกให้ด้วยนะครับห้องน้ำด้านนอกด้วยมีพื้นที่เหลืออีกรอบบ้านครับ สามารถยื่นกู้ได้ด้วยนะครับท่านใดไม่ต้องการใช้เงินก้อนก็ยื่นกู้กันได้และราคาไม่แพงครับหนึ่งล้านห้าแสนห้าหมื่นบาทนั่นเองบ้านทำเลทองพร้อมอยู่ครับบ้านหลังใหญ่ๆพื้นที่กว้างสองร้อยแปดตารางวาครับเอกสถานสิทธิ์โฉนดคุดแดง สุดคุ้มเลยทีเดียวครับ ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับมาชี้เป้าเลือกซื้อมาจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจให้ด้วย แปลงนี้อยู่ตำบลนาม่วงอำเภอประจักษ์ศิลาคม จังหวัดอุดรธานีนะครับเบอร์โทรเจ้าของอยู่ใต้คลิปเรียบร้อยจะติดต่อนัดดูที่ดูบ้านหรือสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมก็สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยครับถ้าหาเบอร์โทรไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปก็ได้ สำหรับท่านที่กำลังมองหาบ้านอยู่อาศัยหรือทำธุรกิจนะครับเหมาะเลยเปิดร้านค้าทำธุรกิจต่อได้เลยครับ ห่างทะเลบัวแดงแค่แปดนาทีเท่านั้นเองห่างตู้ เอ ที เอ็ม ห้า ที่ใกล้ร้านเซเว่นห้าที่ ซี จี ห้า ทีปั๊มน้ำมันห้าทีเช่นกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ต้องขอลาไปก่อนครับสนใจติดต่อเจ้าของได้สำหรับคลิปนี้พบกันใหม่คลิปหน้านะครับ ฝากกดถูกใจให้ด้วยสวัสดีครับ